สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเล่นเกม วันนี้ก็มาเปิดตัวเกมใหม่ อันนี้สีสันแบบดูน่าสนใจนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็เหมือนทุกๆ ครั้งนะคะ กด subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันเข้ามาได้เลย ตอนนี้นะเราก็จะหมุนของเราเนี่ยนะคะ ไปเรื่อยๆ ลงชาร์จด้วยที่ start จริงๆตอนแรกมัน 500 กว่าๆเครดิตเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นพันกว่า ตัวสีสันมันให้ความสวยงามเหมือนแบบเหมือนเราเล่นอยู่ในคาสิโนอ่ะ เออ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะในเรื่องของโทนสี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเล่นหมุนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ได้ up level ไปถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ ใครที่สนใจเนาะสามารถกดลิงก์เข้ามาเล่นเกมได้นะคะ ตามช่องทางด้านล่างเลย ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ย ยอดของมันนี้มันจะขึ้นมาประมาณไหน จริงๆมันดูไม่ยากเลยนะไอตัวเนี้ย เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเนี่ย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 น่าจะโบนัสปะแหมเห็นปะมันก็จะชาร์จขึ้นนะคะ จาก5ตอนนี้ยอดขึ้นมา1,000กว่า ก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แล้วแต่เราสามารถกดอัตโนมัติ เพิ่มเดิมพันหรืออะไรเงี้ยของเราได้เลย เกือบเมื่อกี้เกือบจะบวกบวกแบบบวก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 แล้วจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้ไปเกมนี้ตานี้เราจะบวกได้เท่าไหร่ จริงๆมันเล่นได้อีกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ค่อยๆดูกันไปแล้วกันเนาะ
ค่อยๆเล่นไปหมุนไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะอัพขึ้นของมันมาเรื่อยๆ
ยังไงก็ วันหยุดว่างๆฝากกดเข้ามาติดตามกันด้วยนะคะ เป็นแก้เหงาใครอยากหาเกมเล่นก็ลองเข้าไปเล่น
จริงๆสนุกมากนะเกมนี้ชอบ
ที่เว็บไซต์ทางด้านล่างนี้ดูได้เลยนะจ๊ะ
เออ เออเดี๋ยวดูซิว่านี้มันคืออะไร เออ ความเสี่ยงมีมากไหมโอ้ เห็นปะเรารู้สึกว่ามันหมุนแล้วมันมีโอกาสได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลย เนี่ยได้ละ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ สามารถเข้ามาเล่นได้ เดี๋ยวเราจะกดลิงก์แล้วเราไปดูกันว่าท้ายคลิป